สังฆทานแบบนี้ที่วิญญาณต้องการที่สุด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ช่องบุญนำพา ช่องที่จะพาทุกท่านไปรับพลังบวก เสริมบุญ และเปิดดวงชะตาชีวิตให้สว่างไสว ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเรื่องของการถวายสังฆทาน ซึ่งเป็นการทำบุญที่คนไทยเชื่อกันว่าเป็นการทำทานที่ได้บุญมากที่สุด เพราะการทำสังฆทานนั้น เป็นการถวายทานที่ไม่ระบุเฉพาะว่าเป็นพระสงฆ์รูปใด เกี่ยวกับเรื่องของการถวายทานนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เคยเทศนาสอนสั่งบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านว่า เรื่องการเผาตามประเพณีจีน หรือที่เรียกว่าเผากงเต็ก ให้ผู้ตายนั้นเขาจะเผากระดาษเงินกระดาษทอง รถยนต์ เรือสำเภา ที่ทำด้วยกระดาษไปให้ ท่านกล่าวว่า มีหมอผู้หญิงท่านหนึ่ง ที่อยู่จังหวัดพิจิตร เคยมาเจริญพระกรรมฐานที่วัดท่าซุง มีพ่อเป็นคนจีน พอเตี่ยตาย ก็ทำบุญเต็มที่ ทั้งประเพณีไทย และประเพณีจีน ให้เตี่ยหมดไปหลายหมื่นปรากฏว่า วันหนึ่ง เธอนั่งเจริญพระกรรมฐาน เห็นเตี่ยมาบอกว่า อีหนู ตึก รถยนต์ แบงค์ และข้าวของที่เผาไป เอาขี้เถ้าไปให้เตี่ย เตี่ยไม่ได้รับหรอก นี่ลำบากมาก ลูกสาวสงสัย เลยถามว่า ก็ทำบุญให้กับพระก็มี ไม่ได้บุญบ้างหรือ เตี่ยก็บอกว่าเอ็งทำบุญวันนั้นมันไม่ได้บุญ นี่ลูกสาวก็แปลกใจ แล้วก็ถามต่อว่า เป็นเพราะอะไรถึงไม่ได้บุญ เตี่ยก็บอกว่า เอ็งจ้างเขาเชือดไก่ ทั้งให้เขาฆ่าหมูในงานบุญ อีกทั้งในขณะทำบุญก็มัวพะวงห่วงแขก พระให้ศีลก็ห่วงแขก ไม่ได้ตั้งใจรับศีลเวลาถวายทานก็ห่วงหน้าพะวงหลัง วันนั้นแขกมามาก เพราะเป็นคนกว้างขวาง มีคนรู้จักมาก มัวแต่ห่วงแต่แขก ก็เลยไม่ได้ตั้งใจทำบุญ การฆ่าไก่ ฆ่าหมูเลี้ยงเหล้า ไม่มีอะไรเป็นบุญเลย กงเต็กที่ทำให้ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ไอ้ของที่เผาไปให้ ก็ไม่มีความหมายการทำบุญวันนั้นเลยไม่มีผล เตี่ยไม่ได้รับเลย และเองก็ไม่ได้บุญด้วย แต่ที่เตี่ยไม่ตกนรก ก็เพราะเตี่ยนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ ลูกสาวก็ถามต่อว่า แล้วเตี่ยต้องการอะไร เตี่ยก็บอกว่า ถวายสังฆทานให้ก็แล้วกัน ต้องการพระพุทธรูปหน้าตักกว้างห้านิ้วขึ้นไป เตี่ยจะได้มีรัศมีกายสว่างมาก เพราะภูมิของเทวดาถือเอาความสว่างของร่างกาย ไม่ได้ดูที่เครื่องแต่งตัว เตี่ยยังต้องการผ้าไตรจีวรเครื่องประดับ ของเตี่ยจะสวยขึ้นกว่าเดิม ถ้ามีอาหารด้วย ความเป็นทิพย์ของร่างกายก็จะดีกว่า และเวลาอุทิศส่วนกุศลให้ออกชื่อเตี่ย โดยเฉพาะคนเดียว ไม่ต้องไปให้บุคคลอื่น หลังจากนั้น ลูกสาวจึงได้มาที่วัดท่าซุง ขอถวายสังฆทาน หลวงพ่อจึงบอกว่า การถวายสังฆทานนั้น ที่ไหนก็ทำได้ มีอานิสงส์บุญได้เหมือนกัน เพราะการถวายสังฆทานนั้น ไม่ได้ถวายเป็นส่วนบุคคล ของสังฆทานนี้ ถ้าพระนำไปใช้ผิดประเภท พระก็ลงอเวจีมหานรกไป จะเอาไปใช้คนเดียวก็ไม่ได้ ต้องเอาไปเข้าหมู่สงฆ์ เข้าเป็นของส่วนกลาง พอลูกสาวได้ไปถวายสังฆทานเสร็จแล้ว ก็ถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า หลวงพ่อเจ้าขา เตี่ยสบายไหม หลวงพ่อก็ตอบว่า สบายหรือไม่สบายต้องสัมผัสกันเอง คืนนี้ก็ให้ทำสมาธิ ทำใจให้เป็นปกติ อย่าไปนึกถึงเตี่ย ถ้านึกถึงก็จะเป็นนิวรณ์ จิตฟุ้งซ่านมันจะไม่เห็น เมื่อลูกสาวกลับไปบ้าน ก็พยายามทำตามที่หลวงพ่อบอก พอจิตสงบ เบา สบาย จิตปลอดจากอารมณ์ ก็ปรากฏเห็นเตี่ยมายืนแต่งตัวเต็มยศ ใส่ชฎาแพรวๆ สวยระย้า และก็ได้เห็นตัวเองออกไปคุยกับเตี่ย รูปร่างหน้าตาเครื่องทรงก็สวย คล้ายเตี่ย ซึ่งขอแทรกตรงนี้ว่าการถวายสังฆทานให้คนตายนั้น เราเองเป็นผู้ถวาย ก็ต้องได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และผีก็ต้องอนุโมทนาด้วย ถึงจะได้ แต่บุญก็ยังอยู่ที่เราเต็มที่ ลูกสาวจึงถามว่า ทำไมเตี่ยถึงดูเอิบอิ่ม มีรัศมีเปล่งประกายยิ่งนัก เตี่ยก็ตอบว่า บุญที่เองทำให้วันนี้ ได้รับแล้วอย่างดี นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ยืนยันเกี่ยวกับการถวายสังฆทานให้วิญญาณ ถ้าเป็นเรื่องไม่จริง ลูกสาวก็คงไม่ยอมเสียเงินเป็นครั้งที่สอง การถวายสังฆทานมีอานิสงส์มาก และก็ไม่ต้องไปยุ่ง ไปทำวุ่นวายเหมือนตอนทำบุญ จัดงานใหญ่ครั้งแรก เพราะการถวายสังฆทานง่ายๆ ที่วัดนั้นถือว่าลดความกังวล กังวลน้อยบุญมาก กังวลมากได้บุญน้อย ถ้ายิ่งยุ่งมากเท่าไหร่ อานิสงส์ก็จะยิ่งน้อยมาก เพราะจิตที่พึงจะทำมันไม่ปกติ บุญที่จะได้อานิสงส์จริงๆ จะต้องมีจิตปกติ มีอารมณ์เป็นสุข ถ้าจัดงานเป็นพิเศษจะไม่ได้บุญเลย งานยิ่งใหญ่เท่าไหร่ บุญยิ่งหมดมากเท่านั้น พอเริ่มงานก็ฆ่าปลา ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ บาปกรรมทั้งนั้น ที่จะได้มาก่อนบุญ บุญเหมือนแสงสว่าง บาปเหมือนกับความมืด ที่ใดมืดที่นั่นไม่มีแสงสว่าง ถ้ามีแสงสว่างก็ไม่มีมืด สัตว์ที่จะใช้ประกอบอาหารในงานบุญที่เขาฆ่าไว้แล้วก็มีมากมาย ถ้าเราไม่ได้สั่งก็ไม่เป็นไร เพราะจำเป็น เวลาทำบุญต้องเลี้ยงเหล้ากันด้วย จะต้องฆ่าสัตว์ พระองค์ไหนเขาสั่งลงทุน ทำบุญงานศพหมดไปสี่หมื่นห้าหมื่น พระได้กี่สตางค์ ค่าอาหาร พระฉันได้สักกี่ช้อน มันเป็นหมื่นหรือเปล่า เงินหมื่นจ่ายค่าอะไรกันแน่ หมดค่าเหล้า หมดค่าเชือดไก่เชือดปลาไปเท่าไหร่ อันนี้ตัวบาปทั้งนั้น ไม่ใช่เรื่องบุญ การถวายสังฆทานที่ดีที่สุด เป็นบุญใหญ่ การทำบุญ ถ้าตั้งใจจะอุทิศบุญกุศลให้ใคร ถ้าทำดี ทำถูก และถ้าเขามีโอกาสโมทนาด้วย เขาก็ได้บุญเต็มที่ เราเองก็จะได้รับความสุขไปด้วย วันนี้ช่องบุญนำพา จึงได้รวบรวมเอาของสังฆทาน ที่ถวายแล้ว พระได้ใช้ประโยชน์สูงสุด ในการถวายสังฆทานนั้น หากมีกำลัง มีปัจจัย แนะนำว่าควรทำให้ครบทั้งปัจจัยสี่ มีอาหารคาวหวานให้ครบถ้วน น้ำสะอาด เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย เพิ่มพระพุทธรูปประจำวันเกิด และก็หนังสือธรรมะเข้าไป เพื่อให้จิตใจของเจ้ากรรมนายเวรได้เข้าใจในรสพระธรรม และมีจิตใจที่เย็นสบาย พ้นทุกข์ การทำบุญถวายสังฆทานนั้น ได้อานิสงส์ใหญ่มาก หากเราทำถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นสังฆทานที่สร้างกุศลเพื่อตนเอง หรือสังฆทานอุทิศให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เราตั้งใจจัดหาซื้อของตามปัจจัยที่เรามี อย่าให้เราเดือดร้อน เพราะทำบุญให้ทำตามกำลัง เมื่อได้ของครบแล้ว ก็หาวัดที่ท่านปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ หรือวัดที่เราศรัทธา สำหรับสังฆทานที่นำไปถวายนั้น หนึ่ง ควรเป็นอาหารที่สะอาด ประณีต อานิสงส์ที่ได้รับก็คือ เราจะมีร่างกายที่สมบูรณ์ ไปไหนมาไหนก็ไม่อดไม่อยาก สอง ข้าวสวย อานิสงส์ที่ได้รับก็คือ ให้ตัวเรามีร่างกายที่บริบูรณ์ ไปไหนมาไหนก็ไม่อดไม่อยากเช่นกัน สาม น้ำสะอาด อานิสงส์ที่ได้รับก็คือ มีน้ำดื่มไม่ขาดแคลน มีน้ำใช้ สี่ รองเท้าหนึ่งคู่ อานิสงส์ที่ได้รับก็คือ จะมีสัมผัสที่ดีขึ้น เดินเหินสะดวก เชื่อว่าตายไปจะมียานพาหนะทิพย์ สะดวกสบาย ห้า จีวร อังสะ สบง รัดประคต หากเราทรัพย์น้อยก็ให้ทำบุญผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนก็ได้ อานิสงส์ที่จะได้รับคือ ไม่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่ม ผิวพรรณงดงาม หก ยารักษาโรค อานิสงส์ที่ได้รับก็คือ โรคที่เราเป็นจะบรรเทาลง เจ็ด เสื่อสาด เครื่องปูอาสนะสงฆ์ อานิสงส์ที่ได้รับก็คือ ฐานะจะไม่ตกต่ำ อย่างน้อยก็เท่าเดิม แปด หนังสือมนต์พิธีแปล อานิสงส์ที่จะได้รับก็คือ สติปัญญาที่เพิ่มขึ้น ทั้งทางโลกและทางธรรม เก้า พระพุทธรูปปางวันเกิดของเรา หรือคนที่เราจะอุทิศให้ขนาดตั้งแต่เจ็ดนิ้วขึ้นไป อานิสงส์ที่จะได้รับก็คือ สุขภาพเราจะดีขึ้น มีความเด่นกลางฝูงชน สิบ กล้ม อานิสงส์ที่จะได้รับก็คือ อยู่ที่ไหนก็ไม่เดือดร้อน สุขสบายมีที่พึ่งร่มเย็น สิบเอ็ด อื่นๆที่จำเป็น อย่างเช่น สบู่ผงซักฟอก ยาสีฟัน อานิสงส์ที่ได้รับก็คือ ผิวพรรณผ่องใส สิบสอง เงินหนึ่งร้อย ใส่ซองเขียนด้วยว่าใช้ในกิจของสงฆ์ได้หมดทุกอย่าง หากท่านนำไปซื้อข้าวของมาทำภัตตาหารให้พระเณรก็ได้บุญ หากท่านนำไปสร้างโบสถ์เราก็ได้บุญ ส่วนนี้จึงสำคัญมากจะหนุนให้เราได้ลาภลอย การทำสังฆทานนั้นถือเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทำทานร้อยครั้งก็ไม่เท่าถวายสังฆทานเพียงครั้งเดียว ดังนั้นการถวายสังฆทานที่ดีที่สุดก็คือเราต้องจัดเตรียมเครื่องถวายสังฆทานไปด้วยตัวเอง เพื่อให้เหมาะสมกับวัดที่เราจะทำสังฆทานนั้นๆ บริเวณที่เราทำสังฆทานนั้นๆ อานิสงส์ถึงจะเกิดสูงสุดกับตัวเรา สำหรับวันนี้ช่องบุญนำพาขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ